คือวันนี้ก็วันที่9ใช่ไหมคุณชนะคุณชนะก็บอกว่ามันก็ใกล้แล้วอะเนาะ
ใกล้แล้ว
เลยตรุษจีนเลยวาเลนไทน์ปุ๊บเป็นวัน
โอ้ยวันที่สลากกินแบ่งรัฐบาลจะประกาศผล
ถูกต้องนะคะ <laughs> นี่ใกล้แล้วเราก็เลยจะพาคุณผู้ชมไปดูเรื่องของการขอโชคขอลาภกันที่วัดหนองขานางจังหวัดนครสวรรค์เพราะเขาบอกว่าที่นี่มีคนได้โชคได้ลาภกันด้วยจ้า
ครับ
ไปกันเลยค่ะวัดหนองขานางนะคะหมู่ที่4ตำบลท่าตะโกอำเภอท่าตะโกจังหวัดนครสวรรค์ก็ต้องบอกว่าวัดนี้มีบรรดาชาวบ้านผู้ที่เป็นคนดวงดีดวงเฮงดวงปังเขาเดินทางมาที่นี่เพราะว่าเขาได้รับโชคไงคะแล้วก็เดินทางมาพร้อมกับหนังสติ๊กพร้อมกับลูกกระสุนดินปั้นนะคะ
ครับ
แล้วก็รูปปั้นไก่ชน
อืม
ค่ะ
รวมไปถึงว่าวจุฬาและก็ของเด็กเล่นอีกเยอะแยะมากมาย
อ่า
นำมาเพื่อจะไปถวายให้กับไอ้ไข่
ค่ะ
อ๋อ
หลังจากที่เขาถูกรางวัลในครั้งที่ผ่านมาเขาบอกถูกรางวัลเลขท้าย2ตัวโอ้โหไม่น้อยเลยนะจ๊ะได้ไป20กว่าใบรับทรัพย์กันแบบ กระเป๋าตุงทีเดียว
ครับ
หลังจากนั้นก็แก้บนแล้วยังไม่ครบไปจุดประทัดกันก่อน
โอ้
จุดประทัดแก้บนแล้วก็เฝ้ารอหลังจากเสียงประทัดมันสิ้นสุดปุ๊บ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 
โอ้โหเดี๋ยวมันดังยังไงนะประทัดอะ
ฮะ ปุ๊บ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 
โอ้เป็นชุดเลยแต่ว่า
อันนี้คือปลายประทัดแล้ว
ค่อยปัง
อ๋อนี่คือปลาย
อ๋อ
มันจะแผ่ว
ประทัด
อ๋อ
พอมันดับปั๊บทำยังไง
ยังไง
ก็จะต้องไปดูจุดหมายที่ปลายประทัดไงฮะก็เลยต้องรอสัญญาณเวลามันปุ๊บปุ๊บปุ๊บ
อ๋อ อ่ะเดี๋ยวไอ้ปุ๊บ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 นี่คืออะไร
ดับ ค่ะ คือประทัดดับ
อ๋อประทัดดับแล้ว
เป็นเสียงช่วงสุดท้าย
ใช่แล้วเราก็จะต้องไปดูจุดหมายปลายประทัดนะคะเขาก็หวังว่าจะไปเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคกันต่อมันเป็นเรื่องของความเชื่อนะแต่นอกจากนั้นนะคะยังมีหนูน้อยนี่เดี๋ยวจะพาไปดู
อืม
ไหน
หนูน้อยที่มาล้วงไข่ในไห
ค่ะ
ลองดูก็แล้วกันว่าน้องเขาล้วงแล้วยังไง
ล้วงไข่มีเสียงไหม
ไม่มีล้วงไข่ไม่มีเสียงเงียบๆต้องใช้สมาธิ
อ๋อ อ๋อ
ต้องค่อยๆนะคะ
โอเค
ล้วงมาแล้ว 3ลูก
ก็ล้วงเข้าไปแต่อันนี้เนี่ยล้วงออกมาแล้วก็เอาไปให้ผู้ใหญ่
เออ
ค่ะ
ไม่รู้เหมือนกันว่าล้วงออกมาเยอะแยะทำไมอันนี้ดิฉันไม่เข้าใจบอกตรงไม่เข้าใจเลย
อ้าว ก็ต้องล้วงมาเยอะๆจะได้เลือกเอา
อ๋อเลือกอะไร
เลือกไอ้ที่ใช่เลือกที่ชอบ
อ๋อก็ว่ากันไปแบบนี้แต่ว่าพอได้สิ่งที่มุ่งมั่นตั้งใจกันแล้วเนี่ยนะคะ
อ่ะ
ก็เดินทางไปที่แผงลอตเตอรี่เลยค่ะ
อ้าว
ในตลาดก็มีตลาดท่าตะโกใกล้ๆกันไปเสี่ยงโชคนะคะแต่ว่าเล่าสู่กันฟังเฉยๆทั้งหมดทั้งมวลมันเป็นเรื่องของความเชื่อส่วนบุคคลใครดวงดีดวงเฮงเราก็ยินดีด้วย
ครับ เนาะ อืม
นะจ๊ะเอาว่ากันไปแบบนี้อีกหนึ่งที่ที่ชาวบ้านไปกัน